นี่ครับเพชรดำ มีอยู่ผ้าใบ
ดูผู้แพ้กันบ้างครับ
มาดูเป็นไงบ้างเนี่ย
เจ้าเพชรดำ
เสียใจเสียดาย
ฮะ อะไรนะ
เสียดายครับ
เสียดาย เสียดายยังไงอ่ะ
เสียดายอัดฉีดหรือว่าอะไรน้องชาย
เสียดายอาชีพครับ
เท่าไหร่ครับวันนี้
70,000ครับ
70,000อ่ะ
แต่ทีมงานที่สุราษฎร์ครับ
ไอ้ 70,000นี่เขาอัดฉีดตอนไหน ตอน
ยกสี่
หมดยกสี่อ่ะโอ้โหไม่น่ายกห้าลุยนะดูจะหมดไงลุยไปได้2 นาทีนะ
เล็งปะทะไม่ไหวใหญ่
อ๋อแรงปะทะเลย
เสียเปรียบเวทหรือว่าไงน้องชาย
ใหญ่พี่เขาใหญ่มากใหญ่กว่าเยอะเลยนะ
ต่อย
แล้วปกติต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
14 15
อ๋อ14 15วันนี้มาต่อยร้อย
116ปล่อยเวทขึ้นมาหน่อย
น้ำแดงยิ่งต่อยยิ่งใหญ่อ่ะ
เหรอ
ดูออกว่าใหญ่ใหญ่เด็กผมกดไม่ไปเลยอ่ะขนาดดันไม่ออกเลยอ่ะ
อ๋อ หรือว่าปะทะสู้ก็ไม่ได้ฮะรู้ไหม อาวุธต่ออาวุธสู้ไม่ได้โอเคก็ไม่เป็นไรก็เต็มที่แล้วยกห้าก็ต่อยได้ ลุยได้ตื่นเต้นแล้ว
ก็ได้ลุ้นนะครับให้กองเชียร์ได้มี
ถามว่าเด็กหมดเด็กไม่ใช่หมดนะ
อ่า
เด็กไม่หมด
ล่ะ
แต่พา
ไม่หมดเห็นบอกถอยลงตาทีแล้วตหลังก็มาหายใจ
พอปลายยกคือ
เหยาะคือรู้แล้วว่า
ยอมแล้วก็เร่งหมดเกียร์แล้ว หมดถังแล้วเร่งเต็มที่แล้วครับผม
อย่างต่อยก็ไม่ลงแล้วไง
ใช่ครับ
โอเคไป
ถ้าทำไม่สำเร็จก็อยากจะขอโทษใครบ้างน้องชาย
อ่ะ
ขอโทษทีมงานครับขอโทษกองเชียร์ขอโทษ ทุกกำลังใจเลยครับไฟหน้าจะ
ขอโทษผู้โดยสารนะผู้โดยสารเราวันนี้ก็น่าจะมีเยอะท่านรอง
ไฟหน้าจะทำให้ใหม่ทำให้เต็มที่ครับ
อ๋อ
จะเอาใหม่
เอาเวทีว่าเราถนัดหน่อยนะครับโปรโมเตอร์ที่เคารพ
เอาครับ
ว่านะครับผม
114
เราจะสี่
ร้อยขอ114นะ
ครับ
โอเคโอเคขอบใจมากสวัสดีสวัสดี
โอเคครับก็บรรยากาศหลังเกมครับฝ่ายน้ำเงินผู้แพ้คู่แรก